ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายครับ พบกับผมครับ บุญชัยอีสานโสเหร่ครับผม ครับมื้อนี้บ่มีเวียกบ่มีงานพี่น้องครับ อากาศดีดีพี่น้องครับผม บ่ฮ้อนบ่หนาว ฝนรินเมิดมื้อพี่น้องครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้ครับผม มีแนวอยู่แนวกินมาสู่พี่น้องครับผม พอดีได้ปลาขามน้อยครับผม ปลาขามน้อยอ่อนๆพี่น้อง ปลาขามน้อยอ่อนแล้วก็ บักซีดาครับบักซีดาจากเพื่อนหน้ามาจากตลาดมงลาดครับไปตลาดเมื่อวาน อันนี้ครับบักตะลิงปิง มีเนี่ยแต่พี่น้องครับกินยาระบายพี่น้องครับผม แล้วก็อันนี้มะแซว นี่มะแซวดอง มีดอกแนวดองอย่างหนึ่งแล้วก็มี บักขามน้อย บักซีดาครับแก้วผงครับพี่น้องครับผมแก้วแบบง่ายๆครับผม มีผงนัวมีน้ำตาล แล้วก็มี พริกป่นครับ นี่ครับมาครับมาลองกิน เบิ่งบักขามก่อนพี่น้องครับ อืม มะขามหน่อยครับคุยคุยมะขามหน่อย ขามหน่อยคุยเกี๊ยว อืม มะขามแก้วนี่ผมเผ็ดหวานจังหน่อย บักพริกกับเผ็ดพี่น้องนี่บักเซี่ยวดองมันเซี่ยวดอง หมักตะลิงปิงครับ ใส่มะขามมากินมะขามอ่อน ต่อไปเป็นกิ้วของตะลิงปิง ตะลิงปิงบ่เคยกินจักเทื่อจริงๆได้บ่นี่กินยำกินเลยบ่นี่ เสือๆครับ อา ตะแลงยำให้เป็นแผลให้มีน้ำแล้วก็คุย ที่จริงมันเป็นปลาแดกตอน เป็นแจ่วแจ่วน้ำแจ่วน้ำพ่อ จางๆปลาแดกตอนคุย อืม คนขี้ลุกคนขี้ลุก อ้าวตะลิงปิงแล้ว ตามด้วยพุทราดีกว่าอืม ปาดดีกว่าเขียวยำเขียวพอดี นี่ เออสีดากรอบกรอบครับจากเพื่อนหน้า ตลาดมงลาดครับผมซื้อมาตลาดมงลาดหมู่บ้านครับ สดๆใหม่ๆตลาดบ้านเฮาครับผม ทุกอย่างปลอดสารพิษพี่น้อง หมากตะลิงปิงปลอดสารพิษ ไม่มีผู้ใดดอกเอายาไปสีตะลิงปิงบักขามนี่อยู่ปลายยอด ห้าออกมา เฮ้ยบักสีดาแซ่บๆ อืม บักสีดาออกหวานกรอบ แซ่บๆครับสีดา อืม อืม แต่บอกบักแซวครับบักแซว แซวดอง ซื้อเพิ่นยี่สิบบาทเพิ่นว่าบ่ได้ค่าดองดอก ค่าดองเป็นแสนนะ ซื้อบักแซวยี่สิบบาทว่าบ่ได้ค่าดอง อืม อืม กินแล้วเป็นยาระบายพี่น้องยาระบายของแท้เลย ใส่มะขามอีกพี่น้องใส่มะขาม เออมันนี่บ่มีปลาแดกครับบ่แซ่บปลาแดกบ่มีปลาแดก อืม คุยคุยคุยมันแก้วคุย อืม ยาระบายของแท้พี่น้อง <coughs> ว้าย ตะลิงปิง เอากระโดดนี่ยางระบายพี่น้องยาระบาย กินแล้วกินน้ำตามได้หลายพี่น้องครับได้ผล ยาระบายของแท้พี่น้อง มาพี่น้องมา ระหว่างหาแนวอยู่แนวกินพี่น้อง อืม อ่า เบิดแต่แนวกินครับ โอ้ม เสียเป็นบักซีดาแล้วครับผมหวานกรอบ อืม อืม สุดยอด บักเซี่ยวตำลงไป อืม อืม รสชาติออกคือบ๊วย บักแซวดอง ที่จริงกินดิบก็แซ่บบักแซว มะขามกันนะมะขามจักหน่อยกันนะ เฮ้ยคุยแก้ว เบิ่ง อืม มาพี่น้องมา ว่างๆหากินครับพี่น้อง ยาระบาย กินหน่อยเป็นยาระบาย กินหลายเป็นยาขี้แตก อืม คุยครับคุยคุย อืม อ่ะ พอแค่นี้พี่น้องครับผมเดี๋ยวจะเป็นแนวอื่นพี่น้อง <coughs> ครับจะได้กะ ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ครับเรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงครับผมฝนตกเต้นมื้อเช้าเบิดมื้อครับเจ้าหน้าก็เป็นฤดูหนาวครับผมอันนี้คือในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับผมผลไม้รากไม้การกินก็หลายครับผม ครับหลังจากวงข้าวสากมากอะ ผลไม้การกินก็หลายพี่น้องครับผม ก็เป็นแบบว่ามันจะเป็นบักขามหน่อยเป็นบักย่อมเป็นบักบักตะลิงปิงเป็นบักซีดาวซีดาบักส้มบักแซว ครับบักพี่พวนหากินยากพี่น้องครับผมครับยังไงก็ ฝากติดตามครับอีสานโสเหร่เฮาไปเรื่อยๆพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิหาแนวอยู่ในกินมาสู่พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องครับผม ครับจะได้ครับอันนี้ขออนุญาตนอกนอกรอบครับผมไปกินนอกรอบพี่น้องครับกิน กินเบิ่งใส่กล่องกินมวยแซ่บไปไหนพี่น้องผู้ดูใจยันพี่น้อง ว่าเนี่ยนะ กินอ่างนะ ครับจะได้ มื้อนี้ก็ขอลาพี่และน้องซ้ำนี้ครับผมพ้อกันในในคลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับ